อะฮิอะฮิอะฮิเล่นเกมของป่าเดฟคนเดิม อย่างแรกคือเราต้องลงไปที่ห้องครัว แล้วห้องครัวอยู่ไหน อ่ะ อุ้ยเหี้ยตกใจตู้ไอสัตว์ โอ้ นี่ไงห้องครัว เย่ baby อ๋อ รูปภาพโต นี่มันเป็นรูปภาพที่เพื่อนฉันให้มา เพื่อนสนิทของฉันให้มา แต่มันพังแล้ว เปิดได้แล้ว มันต้องมีสักอย่าง อ๋อ อันนี้ อ๋อ อู้อ๋อ อ๋ออ้าว ใครตายวะ เฮ้ย เป็นไรป่ะเพื่อน น่ากลัวจัง แค่เนี้ย แค่เนี้ย จบแล้วเหรอ โอ้ สวัสดี ขอบคุณนะที่เล่นเล่นเกมของฉัน ฉันหวังว่าคุณจะ enjoy กับมัน แล้วนี่มันเร็วการสร้างเกมนี้ฉันใช้เวลาน้อยมากเลย และฉันสร้างมันสำหรับเทศกาลฮาโลวีน คุณสามารถ donate ฉันได้ถ้าคุณอยากช่วยฉันจริงๆ blah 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 โดยการซื้อ game pass blah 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 โอเค ก็เหมือนเกมของ Lazy Dev เกมเอ่อ Autophobia ก็น่าจะจบแล้ว พูดตามตรงนะ เอ้ยอย่าคาดหวังอะไรมากเลยเฮียแปดชั่วโมงไอ้สัตว์ ไม่คาดหวังอะไรมากหรอก แต่ก็โดยรวมคือ ไอท่อน jump scare นี่ ผมไม่ได้ตกใจอะไรมากหรอก อ่า เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ไอเดฟ มึงเจอกู